สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับ Natology Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงฟองโฟมนะคะ เป็นแบบ Bubble Mask ของ The Original นะคะชึบมีการแปะซองนิดหน่อยเพราะว่าใช้ไปแล้วนะคะ เมื่อวานก่อนหน้านี้นะทำอันที่เป็นเซต3 step ใช่ไหมไปแล้วเนี่ยวันนี้ก็เอาอีกนะคะ เรายังไม่เข็ดนะคะ ก็มาลองดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะแนทใช้ติดต่อกัน 2 วันเลยนะคะ ก็คือเมื่อวานแล้วก็วันนี้ใครที่อยากรู้ว่าความรู้สึกหลังใช้ 2 วันติดต่อกันเนี่ยแนทรู้สึกว่าเป็นยังไงมันดีหรือเปล่ามันเป็นอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่าหรือว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ไปติดตามดูกันในวิดีโอนี้เลยนะคะไปเลยค่ะ ไอ้มาร์กหน้าที่วันนี้เนี่ยจะเอามาใช้เนี่ยเขาเป็น Bubble Mask นะคะ เป็นมาร์กแบบเขาเรียกว่าเป็น Bubble แต่สำหรับแนทรู้สึกว่ามันเหมือนก้อนเมฆนะคะทำให้ผิวเนียนใสแค่ให้ออกซิเจนกับผิวนะคะ ซึ่งมีทั้ง 3 พลังเลยก็คือ 1 เนี่ยพลัง TT Oil 2 เนี่ยพลังบัวบกเอเชีย แล้วก็ 3 พลังถ่าน charcoal นะคะ อันนี้เนี่ยแนทไปเจอมาในเซเว่นเนาะมันราคา 39 บาทเองอะแล้วก็แบบลองใช้ไปละ 1 วัน ไหนๆก็จะใช้ครบทั้ง 2 อันแล้วมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะใช้ไปเมื่อวานแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะใช้วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแสงเข้าหน้าอะไรเกินไปก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนคือนี่คือที่นั่งที่ดีที่สุดเท่าที่หาได้ตอนนี้แล้วนะคะ เรามาดูเนื้อของมันดีกว่า ชึบ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าต้องล้างหน้าแล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะแล้วค่อยมาร์กหน้านะ คือมันน่าจะเหมาะกับวันที่แบบเพลียๆหน้ารู้สึกว่าหน้าเหนื่อยๆล้าๆนะคะ นี่มาเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยคือตัวมาร์กของเขาอ่ะจะเป็นเนื้อที่เหมือนแบบไม่ข้นไม่หนืดนะคะ คือมันจะแบบค่อนข้างคงตัวแบบเหลวๆนิดนึงนะ แต่ไม่ถึงกับเหลวเป็นน้ำนะคะ ตอนที่เอาออกมาตอนแรกเนี่ยเห็นปะมันยังไม่มีความเป็นฟองเลยนะ เราต้องรีบทาบนหน้าแล้วแหละ เพราะว่าแนทคิดว่าสักพักน่าจะเริ่มแล้ว เนี่ยทุกคนแต้มให้ทั่วหน้าก่อน วิธีทานี่อย่างง่ายเลย ทุกคนเห็นป่ะมันเริ่มมีความแบบสีขาวขึ้นมาแล้วอะคือเขาเริ่มจะเป็นฟองขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบทาแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ถ้าเขาเริ่มฟอร์มตัวขึ้นเป็นฟองแล้วอะมันจะทำให้เราเกลี่ยยากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบเหมือนกับว่าเป็นฟองที่เอาไว้เคลือบผิวอะมันจะไม่ได้มีไว้สำหรับเกลี่ยแล้วนะคะแนทแกะซองนี้ออกมายังไม่ถึง1นาทีเลยอะตอนนี้คือฟองแบบว่าฟุ้มๆเลยนะ เหมือนก้อนเมฆไหมทุกคน เหมือนมีก้อนเมฆอยู่บนหน้า ใครที่ผิวบอบบางแล้วก็อ่อนโยนค่อนข้างแบบรู้สึกอะไรง่ายแสบง่ายเนี่ย ควรทดลองบนหลังมือหรือว่าบริเวณข้อพับข้อมือก่อนนะคะ เพราะว่าฟองอะมันเป็นสารที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ เราก็ไม่รู้ว่าทาได้จริงเปล่าวะแพ้เปล่าวะ ใครที่ขี้รำคาญนะคิดว่าจะต้องผ่านไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบ จักจี้ยิบยิบเหมือนแบบทุกคนเข้าใจไหมคือฟองมันอยู่บนหน้าแล้วมันก็พอเราขยับอะเราก็จะรู้สึกคันๆเหมือนกับมีอะไรมาเกาๆหน้าเราตลอดเวลานะคะ แต่ก่อนนี้มันมีของเกาหลีใช่ไหมที่เป็นเนี่ยมาร์กก้อนเมฆอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าตอนนี้ก็มีให้ลองซื้อใช้กันง่ายๆและใครที่มีเวลาทำน้อยอ่ะน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าเขาใช้เวลาแค่ประมาณ 3-5 นาทีอ่ะเราก็ไปล้างออกได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆกับการมาร์กหน้า แต่ว่าไม่ต้องใช้เวลามากถึง 15 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้เสร็จแล้วนะ 2 อัน จะได้หน้าแบบนี้ ความรู้สึกคล้ายๆกับคนคัดจมูกอะทุกคน เพราะว่ามันจะมาแบบปิดๆรูจมูกนิดนึง มันทำให้เวลาเราหายใจเราก็จะรู้สึกแบบเหมือนกับมันมีความแบบสั่นๆของฟองนิดนึงนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยที่เรานั่งรอให้เวลามันครบ 3 นาที 5 นาทีเนี่ย ก็คือเราจะได้ยินตลอดเวลาเลยนะคะ ตั้งแต่ฟองมันเริ่มขึ้นเลยนะ จะมีเสียงฟองแตกแบบยิบยิบตลอดเวลาเลย คือมันก็มีความแบบว่า แอบน่ารำคาญนิดนึงนะสำหรับแนทตอนนี้หายใจเข้าไม่ได้เพราะว่ามันจะปิดดูนะ หายใจเข้าไม่ได้เว้ย เอาฟองออกมาจากรูจมูกนะคะ เพราะว่าหายใจเข้าไม่ได้ ลำบากโว้ย เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยใครชอบใครอยากเล่นอยากลองนะคะ คือมันราคาแค่ 39 บาทเองนะ อันนี้นะไม่ได้โฆษณาอะไรนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันจะฮิตมากเลยที่มันจะมี Mask Bubble อย่างเงี้ยแหละของเกาหลี ตอนนั้นแนทยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยอะแนทก็รู้สึกว่าเสียดายตังค์นั่นแหละก็เลยยังไม่ซื้อมาใช้นะคะ ทีนี้เนี่ยเห็นในเซเว่นมาราคาแค่ 39 บาทเองอะก็เลยน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะเอามาลองนะ เพราะว่ามันเป็นความแบบอยากลึกๆอยู่ในใจที่เราจะเอามาทำนะคะ ตอนนี้ก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือเขาบอกว่ามันจะทำให้ผิวหน้าดูเนียนใสนะคะ แล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะแนทไปหาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ ก็จะมีพวกคนรีวิวไว้ใช่ไหม เขาใช้ให้ดูแต่ว่าเขาไม่ได้อัดวิดีโอนะคะ เขาถ่ายรูปมาแล้วทีเนี้ยแนทก็เห็นว่าเหมือนกับว่าผิวเขาแบบขาวขึ้นมันดูใสขึ้นเลยภายใน2ซองที่เขาใช้แนทก็เลยแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอแบบโอ้โหมันดีขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ ก็เลยอยากเอามาเปรียบเทียบดูกับที่ตัวเองได้นะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ครบ5นาทีแล้วนะคะ คือมันจะเป็นฟองที่ไม่ถึงกับแน่นนะคะ จิ้มไปก็จะแตกแล้วก็หายไปดูนะ เนี่ยแล้วมันก็จะหายไปเลยนะคะ คือมันพร้อมที่จะแตกเลยอะฟองมันค่อนข้างเป็นฟองแบบหลวมๆอะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมความแบบมันจะเป็นเศษฟองที่แตกอะแล้วมันก็จะเป็นขาวๆอยู่บนหน้านะคะ มันไม่เหมือนฟองโฟมล้างหน้านะคะ ทุกคนที่โดนน้ำปุ๊บพร้อมที่จะละลายออกไปเลยนะคะ ไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะแบบแอบติดผิวนิดนึงนะ แต่ว่าเวลาล้างออกเนี่ยก็ไม่ถึงกับล้างยากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าล้างแล้วผิวสะอาดนะ แต่ว่าความรู้สึกเมื่อวานนะคะ ที่แนทใช้ไปอะคือพอเราล้างออกใช่ป่ะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับบำรุงนิดนึงแล้วแหละเดี๋ยวเราค่อยทาครีมบำรุงก่อนนอนละกัน คือขี้เกียจนั่นแหละนะแนทก็เดินไปเดินมาทำอะไรของแนทไปใช่ไหมแต่ว่าคือพอมันผ่านไปประมาณ10นาที15นาทีอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาใส่ถ่าน charcoal หรือเปล่า มันก็เลยทำให้มันชาร์จล้างทุกอย่างบนผิวของเราออกไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าหน้าแนทแบบตึงแห้งแบบตึงมากๆแบบไม่ไหวแล้ว จนกระทั่งแนทหายขี้เกียจอะทุกคนก็เลยไปหยิบครีมมาทาหน้านะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ไอ้อันเนี้ยเป็นการบำรุงครั้งเดียวแล้วก็นอนเลยเนี่ยคือไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยบำรุงอะไรบนหน้าเรานะคะ แต่ว่ามันช่วยทำความสะอาดเติม oxygen ให้ผิวก็อย่างที่เขาเคลมไปนั่นแหละนะ หลังจากใช้ไปครั้งหนึ่งก็คือเมื่อวานเนี่ยแนทไม่เห็นผลอะไรนะ มีอย่างเดียวก็คือแค่ตอนที่เราล้างออกเนี่ยรู้สึกว่ามันเย็นสบายผิวดี ซึ่งมันก็เอาจริงๆก็คือเป็นเอฟเฟกต์ปกติของการล้างหน้าแหละเนาะว่าเวลาเราล้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเย็นๆสบายผิวดีนะคะแนทจะวนให้ฟองแตกให้หมดก่อนไหนๆเอามาแล้วก็อยากจะให้มันแบบซึมลงหน้าไป <laughs> งกแหละดูออกใช่ไหมการมาทำอะไรอย่างนี้หลังจากเราออกไปทำงานหรือว่าออกไปข้างนอกมาทั้งวันเนี่ยแนทว่ามันก็โอเคนะมันก็คล้ายๆกับการดีท็อกซ์ผิวนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาใส่ charcoal มาไงแล้วก็ยังมี tea tree oil อีกแถมยังมีบัวบกเอเชียอีกนะคือมันมีแต่อะไรที่มันช่วยทำให้ผิวของเราอะเหมือนกับว่าไม่ตกใจอะคืออย่างถ่านอย่างเงี้ยอะก็ช่วยดึงสิ่งสกปรกออกไปนะคะแล้วก็ใบบัวบกเนี่ยก็ช่วยปลอบประโลมแล้วก็ทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย tea tree oil เนี่ยก็ช่วยควบคุมความมันเนาะเดี๋ยวแนทไปล้างหน้าก่อนดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าจะทิ้งไว้น่าจะ10 นาทีแล้วแหละ กลับมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็เพิ่งไปล้างหน้ามานะคะซับหน้าแล้วเรียบร้อยตอนนี้รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมีความ สะอาดมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่เหลือความมันอะไรบนผิวเลยแม้แต่ความชุ่มชื้นก็รู้สึกว่าจะไม่เหลือเหมือนกันนะคะคือหน้าตอนนี้คือแห้งเหมือนเพิ่งทาแป้งอะทุกคนแห้งเหมือนทาแป้งเซ็ตผิวไปนะคะ <laughs> คือมันแห้งมากเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า ผิวของเรามันแบบแห้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือล้างปุ๊บก็ประโคมครีมบำรุงเข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันแห้งจริงๆนะคะคือความแบบว่าสิวหัวดงหัวดำมีความอุดตันดำๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หายไปหรอกมันไปแค่ความมันแล้วก็รู้สึกว่าจะไปแค่เรียกว่าอะไรอะคือสิ่งสกปรกต่างๆหรือว่าอะไรก็ตามที่มันทำเนี่ยมันไม่ได้ทำเข้าไปในรูขุมขนอะไรเรานะคะมันทำแค่บนชั้นผิวของเราปกติเลยนะคือสำหรับแนทไม่ได้รู้สึกว่าจะซื้อซ้ำมาใช้อีกอะไรยังไงนะคะยกเว้นว่าอยากเล่นอะมีฟองๆบนหน้าน่ารักดีอะไรประมาณนั้นก็พอนะคะก็ความรู้สึกนะคะรู้สึกว่าผิวอะ มัน ปกตินะคะคือมันไม่ได้ดูเนียนหรือว่าใสขึ้นอะไรยังไงนะมันเป็นความว่า ผิวหน้าแนทอาจจะดูใสขึ้นกว่าตอนก่อนมาร์กหน้า bubble อันนี้นะคะแต่ว่ามันเป็นความใสที่แบบล้างโฟมล้างหน้าอันไหนก็ใสเท่านี้อ่ะทุกคนเข้าใจไหมคือ การล้างหน้ามันทำให้ผิวหน้าของเราผ่องขึ้นนิดนึงอยู่แล้ว แล้วอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับไปอยู่ในสภาวะปกตินะคะ ก็คือพอหน้าเรากลับมามีความร้อนเท่าเดิมเนี่ย สีผิวหรือว่าสภาพผิวก็จะต่างไปอีกนิดนึงนะ คือส่วนตัวแล้วอะแนทชอบนะคะว่ามันใช้เวลาน้อยดี แค่ 3 นาที 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ รวมตอนฉีกซอง รวมตอนทายังไงก็ไม่เกิน 10 นาทีนะ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆ หรือว่าขี้เกียจจะมานั่งแบบมาร์กหน้านู่นนี่นั่นสารพัดสารเพอะไรอย่างงี้ ซึ่งแนทก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่ามันติดตรงที่คือมันทำให้หน้าเราแห้งจริงๆนะทุกคน แล้วก็แนทคิดว่ามันน่าจะไม่เหมาะกับสภาพผิวของแนทละกัน เพราะว่าผิวของแนทเป็นผิวที่มันแล้วก็ขาดน้ำเนาะ พอเรายิ่งแบบว่าทำความสะอาดจนแบบไม่เหลือความชุ่มชื้นอะไรบนหน้าเลยอะ่ะ มันก็ยิ่งไปตอกย้ำความแห้งของหน้าเรานะคะ เพราะฉะนั้นแนทคิดว่าไอ้ความแบบว่าดูหน้าผ่องขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย หลังจากที่เราล้างหน้าไปแล้วเนี่ย มันเป็นความผ่องที่ล้างโฟมล้างหน้าอันไหนก็ได้ทุกคน คือไม่ต้องอันนี้ก็ได้ โฟมล้างหน้าหลอดละ 20 บาท หลอดละ 50 บาท หลอดละ 200 หลอดละ 500 หลอดละ 800 มันก็จะได้ feel ประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่าคือพอเราล้างหน้าปุ๊บอะหน้าของเรามันจะสะอาดใช่ไหมมันก็จะมีความว่าผ่องขึ้นนิดนึง ยิ่งอุณหภูมิก็ลดลงด้วยเนาะ เพราะว่าตอนล้างหน้าเราก็โดนน้ำตลอดเวลา มันจะยิ่งทำให้ผิวของเราอะดูดีขึ้นนะคะ แต่ว่าสักพักนึงมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแหละ คือมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวแนทจะรีบปิดคลิปแหละ เพราะว่าแนทจะต้องรีบไปทาสกินแคร์แล้วนะคะ เพราะว่ามันทำให้หน้าของเราแบบแห้งจริงๆนะแนทไม่มั่นใจว่ามันเป็นการทำงานของมันหรือเปล่าที่ทำให้หน้าของเราแบบแห้งไปเลย แต่ว่ามัน strip แบบ skin moisturizer ที่มันเป็นธรรมชาติของเราออกไปด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อย่างนี้ เช็ดโทนเนอร์ก็ได้ทำความสะอาดหน้าเหมือนกันสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปสั้นๆละกันนะ น่าจะจบแค่นี้แหละเนาะแนทเอาความน่ารักของเจ้าตัว Bubble Mask มาฝากทุกคนละกันว่าใครที่อยากลองเล่นเนี่ย แต่ว่าไม่มีงบที่จะซื้อของเกาหลีของญี่ปุ่นของอะไรเนี่ย คือมีในเซเว่นนะทุกคนลองไปซื้อมาเล่นกันได้ มันก็สนุกดี ประมาณนี้ละกันนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ใครที่อยากให้แนททำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็มาพูดคุยกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ แนทพร้อมรับฟังความคิดเห็นทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งติทั้งชมนะคะ อยากให้แนทแก้ไขอะไรยังไงก็บอกแนทได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้ะ วันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย